สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็เพิ่งจะมีเวลาไม่มีก็ไม่ใช่มีเวลาหรอกนะคะ เพิ่งจะมี จังหวะมีโอกาสที่จะแบ่ง ต้นไม้ต่างๆลงปลูกนะคะ ตอนนี้กำลังปลูกถั่วพลูเล็กนะคะ ด้านนี้กำลังปลูกถั่วพลูเล็กหลังจากที่ปลูก ลงหลุมไปแล้วนะคะ ป้าก็จะเอา ไม้ไปเสียบ มันรกมากนะคะ มันเป็นแถวเป็นแนวของรั้วนะคะ ป้าก็จะเอาไม้ไปเสียบ รอบๆหลุมเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้นะเวลาหญ้าเกิดขึ้นมาเยอะๆแล้วก็เราจะได้มองเห็นด้วย เดี๋ยวป้าจะเอาไม้ไปเสียบนะคะ อันนี้นะคะคือ ไม้ค้ำยันนะคะ ไม้ค้ำยันที่เรา เอาออกจากกระถาง ดอกไม้ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวป้าจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ตรงนี้นะคะ ป้าก็จะ เอาไม้ เสียบไว้รอบๆหลุม อันนี้ป้าก็จะเอาไม้เสียบ รอบๆหลุมนะคะ พอให้รู้ว่า เป็น ต้นไม้ที่เราปลูกแล้ว ป้าก็จะเอาไม้อันนึงเสียบ ไปที่กำแพงนะเสียบลงมาแล้วก็ เอาไป ไว้ที่กำแพง เพื่อที่จะ เครือเถานะคะ เครือเถาเกิดขึ้นมาเขาจะได้ สามารถ ขึ้นไปบนกำแพงนี้ได้นะคะ นะคะ ยุงก็เยอะเนาะ นี่แหละให้ได้รู้ว่านี่ เราปลูกไม้ไว้ตรงนี้นะ อะไรแบบนี้นะคะ ยุงตัวเล็กก็เยอะนะ ฝนตกมาดินคงจะ มีดินชุ่มๆนะคะ เพราะว่าถ้าตอนนี้มันก็ยังไม่รู้จะเข้าสู่ฤดูฝนเต็มที่มันยังไม่เต็มที่นะแต่ปกติแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ ฝนตกมาดินมันชุ่มแล้วป้าก็เลยต้องปลูกนะคะ เมื่อก่อนนี้มันแห้งแล้ง ก็ยังไม่มีเวลาด้วยก็ยังไม่ปลูกนะคะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้นะคะทุกท่าน คุณลุงจะไม่ค่อยว่างนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ช่วยป้าทำสวนทำอะไร ป้าก็เลยต้องรีบปลูกนะคะ รีบให้ คุณลุงมาช่วยปลูก ป้าก็จะเอาไม้ค้ำยันให้มันขึ้นเนาะ เดี๋ยวคุณลุงก็จะต้อง เดินทางไปที่ โอ้นี่ไง อันนี้ก็คือ อัญชันนะคะ เครือเถาของอัญชัน ที่ป้าเคยมาปลูกไว้ตรงนี้มันตายนะคะ เนี่ย นี่แหละ ป้าก็ว่าอยู่ว่าป้าอัญชันมันขึ้นมาหลายต้นอยู่นะคะ แต่ว่า ก็ไม่รอดนะคะ ป้าก็เลยจะเอาไม้มา ไม้เอาไว้ว่าอยู่ตรงนี้นะ มีบวบนะอยู่ตรงนี้นะคะ ป้าปลูกอันนี้บวบเล็กนะคะ ป้าเอาไม้เสียบไว้เพราะว่า มันจะได้รู้ว่าอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเครือเถา ของอัญชันของป้ามันเคยขึ้นแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่เห็นเวลาตัดหญ้าหรือเวลาที่ดึงหญ้าออกมันก็จะหมดไปนะคะ ทุกท่าน ด้านนี้ป้าก็กำลังปลูก ให้คุณลุงมาช่วยปลูกนะคะ แล้วป้าก็เอาไม้มา อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ป้ามาดูว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ อยู่ตรงไหนบ้างเอาช่วยเอานี้มาเสียบให้หน่อย ก็ปลูกไว้ตามหลังต้นไม้พวกนี้นะคะ เอาไว้ไปเสียบให้หน่อยถึงไหน อยู่ตรง ไอ้นั่นใช่ไหมที่อยู่หลังอันนี้ ฮะ อยู่หลังกระถางนี่แม่นบ่นี่
นี่ ห้อยขุดไวๆเท่านั้นล่ะ
ค่อยขุดอยู่แต่ว่า ทำไมบอกว่าไม่มีหรอเมื่อสักครู่นี้
แต่ว่าบ่มีจังได๋เด้อ ที่ไสล่ะ เออก็นั่นล่ะก็ห้อยขุดนี่เท่านั้นล่ะ
ว่านี่อันนี้ ก็ลุมเหยื่อตะหมองหันกันแล้ว ส่งเข้ามาให้อีกหน่อยไม้มีไหมที่นี่ โอ้ยขนาด ว่าฝนตกดินมันยังแห้งๆอยู่เลย ยังปักไม่ค่อยลงเลย โอ้โหมันรกมากนะคะ สวนของป้าเปียกมันรกมากเลยนะคะที่จะมุดเข้าไปเอามาให้อีกหน่อยไหม โอ้ไม่มีไม้ค้ำยันน่าจะไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีไม้ค้ำยันน่าจะไม่โอเคเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะคะอีกหน่อย หากหญ้ารกขึ้นเยอะมากๆนี้มันก็จะไปกับ หญ้าเลยนะคะแล้วก็จะต้อง มดก็เยอะ จะต้องมุดเข้ามาที่นี่ โห ถ้ามันมี ผลมันได้ผลแล้วจะไปเก็บกินที่ไหนเนี่ย โอ้ย ถ้ามันอยู่ลึก อยู่ไม่ใช่อยู่ลึกมันอยู่ในสวนมันรก เอ้ย ว้าตายละ อย่าเอาทิ้ง เพราะว่าเราจะต้องเอาไปทางโน้นด้วย อันนี้นะคะ ทุลักทุเลมากเลย เพราะว่าสวน รั้วมันค่อนข้างจะรกเนาะนี่ไงป้าปลูกแล้วป้าก็เอาไม้เสียบ รอบเอาไว้นะคะเพื่อจะรู้ว่ามีต้นไม้ที่เราปลูกลงไปตรงนี้นะจะได้ไม่ลืมนั่นเองนะคะเวลาที่ ฝนมันทิ้งช่วงเราจะได้รดน้ำได้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ 100% ว่าฝนมันจะตกต่อเนื่องกันให้เหมือนฤดูฝนนะคะ บางทีมันอาจจะต้องรดน้ำถ้าฝนทิ้งช่วง ป้าก็เลย ปักไม้เอาไว้นะคะ ปักไม้เพื่อไม้เอาไว้ว่าโอเคตอนนี้มันมีไม้ที่เราปลูกนะคือบวบเล็กนะคะที่ปลูกตรงนี้เดี๋ยวป้าจะไปรั้วด้านนู้นนะคะ จะปลูก บวบหอมแล้วก็ ถั่วพูใหญ่นะคะตอนนี้ถั่วพูเล็กนะคะอยู่ทางด้านนี้ แล้วหญ้ามันก็